อ่า สวัสดีผมก็คุณซีโอริชิตนะครับผม
โอเค
โอริชิตทีวีครับช่องเดิมไม่เปลี่ยนหรอกครับ
อืม <laughs> ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมาสองช่องอะ
เออ
กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนไปสี่ช่องอะ
วันนี้เราก็มาเล่นแล้ว Dayz
เล่น
Dayz เนาะเออ
เดซี
Dayz
go to เชโนไอ้ซัดกูอยู่เชโน ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะใช่
เออ ก็มีคนพิมพ์นี่
โอ้ยอยู่ใกล้เมืองไหลชิบหายเลยว่ะพี่
คนอาร์มี่
เรียมอาหนึ่งพันเมตร
อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ย
อ่าผมผมก็เล่นได้ประมาณ ครึ่งเกือบชั่วโมงนึงแล้วมั้ง
อ๋อ ชั่วโมงนึงเหรอ ทำไมคุณเล่นก่อนผมอ่ะ
อ้าวก็ผมโดดเร็วกว่า
เอ้า
ผมโหด
มาเล่นยังไงวะเนี่ย เอ้ยซอมบี้
มันเล่นอย่างนั้นแหละ
อะไรวะเนี่ย
ต้องระวังซอมบี้ไว้ให้ดีด้วย แล้วหมาคุณจะเห่าไว้ถึงไหน
ไม่รู้ดิครับผม มันเห่าเหี้ยอะไรไม่รู้
หมาใครกูอยากจะรู้
เดี๋ยวก็เอาไปต้ม
อ้าซอมบี้ อย่า
เอ้ยซอมบี้
อย่าทำ อุ้ยโอ้โหล้มเลย ลุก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 เพื่อนลุกลุกลุกอือหือ
โอ้ ซอมบี้ดักเกิด <laughs> ซอมบี้ดักเกิด ไม่ใช่ เอ็ม ดี เอ นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกเข้าเมืองแล้วแหลกชิป ชิปชิปแดกเลยพี่
ชิปแดกเลยอะ
เออ
ต้องซื้อชิปใหม่มาเปลี่ยนนะมั้ง
อืม
ซอมบี้ ซอมบี้ มึงอย่า มึงอย่ารู้ มึงอย่ารู้ มึงอย่าเพิ่งรู้ดิ
โอ้ยโอ้ย อย่าพึ่งดิใจเย็นโอ้ยกูยังไม่ทำอะไรมึง
เออ ต้องหาของก่อนดิ เออ นั่นไง ไอ้เหี้ย
ซอมบี้แม่งไม่ให้เวลาเลยเว้ย
มันถ้าจะรู้แล้วแหละ ไอ้ซอมบี้เนี่ย โอ้ มันเข้าไปทางโน้น
โอ้
มันย่อง
โอ้ยโอ้ยกูตายกูตาย
เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ
ไม่รู้อะ
เจอคน เจอคน
ตรงไหน
มันก็ มันก็เป็นเด็กใหม่อยู่อะ ไม่ไหวละ ต้องไปที่อื่นละ ต้องไปหาของ
ดูเข็มทิศไงวะ
ดูเข็มทิศไงวะ ครับผมไม่รู้หรอกนะ
โอ้ยกำลังจะเอากระเป๋าเลย
เอ้ย ซอมบี้
ขออนุญาตเข้าไปในโรงเรียนก่อนเด้อ
ซอมบี้เลเด้ ไม่ใช่ว่าอันนั้นเซ็กซี่
โอ้ย จะร้องทำไม
อืม จะร้องทำไมเออ นั่นไงเป้าหมายเรา ตรงนั้นนั่นเอง เผด็จการวิ่งสู้ฟ้าระปืด แล้วก็นั่ง
จะลองทำไมถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปหนังอะไรอ่ะ
หนังเอ็ก
อาจจะ โอเอ็กกับซอมบี้เนี่ย
อืม ซัดกันนัวเนียเลย
โนเนียด้วย มีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่าเนี่ยปิดก่อนปิดก่อน
เย็ดเคซอมบี้
โอ้ เยสเคกับซอมบี้ด้วย
พี่ซีอยู่นะ
เฮ้ยเอาได้อะไรมาวะ มันก็เอ้ยเหมือนกับได้อันนี้มา ขวานมาใช้ไงวะ เฮ้ยกู
โอ้
ไม่ได้อยากใช้เลย
เลือดไหลเลือดหลุดด้วย
ใช้ไงวะเนี่ย
เซิร์ฟนี้มันหลุดบ่อยมาก
ใช้ไง
บอกตร งๆนะ
Open the door
บอกตรงๆนะถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
บอกตุงตุง
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอ้า ไอ้ยะไฟตามโต
ตามเพื่อ
ไฟตามโตเลยอ่ะ อยากรู้ว่าขวานใช้ไงอ่ะ
อืม อ่ะขวานเหรอ
บืบถือสองอันด้วย
เรียนรู้ด้วยตัวเองดิพี่ ช่วยตัวเองมั่ง
<laughs> เฮียกูไม่อยากเชื่อตัวเอง
<laughs> อยากช่วยใคร อยากช่วยแฟนเนาะ
อืม แล้วทำไมมันไม่หมดสักทีวะเนี่ย แอดเปล่า เออ น่าใช่อ่ะ มา มาไฟกับผมเหรอ มา แล้วอันนี้ทำไมมาติดตรงนี้เนี่ยฮะ กูอยากรู้จริงๆกูวิ่งก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้วกระโดดกระโดดลงน้ำได้เปล่าวะ
อุ้ยเอเคแม็กเอเค ได้
ได้เหรอ
ว่ายได้
ว่ายได้เหรอ ซอมบี้ว่ายตามได้ปะ
ไม่รู้
เอ้ยยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดตัว จี ไม่ได้เลย ว่ายช้าช้า
อ้าว ของดีล่ะครับท่าน
แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยกะ
เป็นอย่างนั้นล่ะ
เอ้า
ก็ว่ายขึ้นนะเหมือนเดิม
มันไม่มีที่ขึ้นเลย <laughs>
แป๊บนึง
อย่างนี้แหละ
ผมอยู่เมืองไหนไม่รู้อะ
คนไม่มีประสบการณ์การเล่น
คาดว่าน่าจะเป็นเชนโนมั้งไม่แน่ก็อีเล็กโต
มันพิมพ์ยังไงวะ
ก็กดฟอฟ้า
ฝอฟ้าเหรอ
อืม ถ้าฟ้าหายก็พิมพ์ได้
ฝอฟึ่งไม่ได้เหรอ
ฟอฟึ่ง
เออฝอฟึ่ง
จึ๊บติโอ๊ยจะปาไฟหาแป้งเหรออ่ะเย็ดเข้
อืม
ไปแล้วซิ่งแล้วซิ่งสุดขอบโลก
เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย ถึงละอีกนิดเดียว
มุ่งหน้าสู่ Fire Station
ควายสเตชัน
แต่มันอยู่ไหนวะปัญหา รู้แต่ชื่อ <laughs>
ปัญหาขึ้นยังไงอ่ะ
ปัญหาก็
เนี่ยปัญหาผม
ทำให้มันมีปัญหาแต่มันก็ขึ้นนี่
ปัญหาคือมันขึ้นยังไงอ่ะเออ อยากรู้แค่นี้แหละ
โอ้ซอมบี้ติดตัวผมเป็นร้อยเลยพี่
ไอ้กล้าขึ้นยังไงวะ
นะขึ้นละ
มันอยู่ในน้ำเนี่ย
เอาเวแล้วไงติดติดเอ้ยเวแล้ว
อยู่ในน้ำไม่รู้จะขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นยังไงวะ
โอ้ยติดกรรมตาย
ไม่มีทางขึ้นอ่ะขึ้นทางไหนอ่ะขึ้นยังไงอ่ะ โอ้ยอ๋ออ๋อนี่ไงเมื่อกี้อ่ะ อ้าวเกมมาสเตอร์ตาย
เขาตายอยู่นะติดไม่น่าเข้าดงหญ้าเลย
ไม่ใช่ตายธรรมดาได้ตายโหง <laughs>
เออ ตายโหง
ตายด้วยการยืนงงในดงตีน
ตาย แม่ง โดนโดนโดนซอมบี้ลุมกระเด้าอยู่ในพงหญ้า
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายครับเดี๋ยวตาย
ครับ
ไม่พักอ่ะเออตายเพื่อเดี๋ยวกลับมามาก็กลับมาครับผม
พี่ลองขึ้น
เฮ้ย เกิดที่เอ่อไกลมากอ่ะไกลโคตรอ่ะ
ที่ข้างหน้าเป็นปั๊มปะ
ข้างหน้าเป็นปั๊มอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไกลกว่า
อันด้านขวาเป็นเมืองใช่ไหม
นู่นอ่ะ เออ คือด้านซ้ายเป็นเมืองดิด้านขวาก็เป็นภูเขา
อ๋อเออเออ ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปหา เพลง เพลงชาติไทยขึ้นแล้วอะยังไงดีอะ จะยืนตรงเปล่า
อ่ะ ยืนตรงหาพี่เหรอ
<laughs> ทำไมไม่ยืนวะ
ยืนก็ตายดิ
ดีกว่ายืนงงในดงตีนอย่างนี้ ตืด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 ไม่มีของเลยสักกระตีดเดียว ทำไมเมืองนี้มันช่างกาก
ไม่ได้กาหรอกพี่อะตายเร็ว
ไม่ใช่เมืองอ่ะ มันไม่ใช่เมืองอ่ะ เออ ไปทางนู้นแหละ แล้วคุณอยู่ไหนครับ
อ่าผมอยู่ที่ไหนไม่รู้อะแต่มันเรียกว่าร้อนที่สุด
ร้อนที่สุดเหรอ กูจะจำไว้ต่อไปนี้กูจะไม่ลงน้ำอีก
<laughs>
ไอ้ห่า หนีพ้นก็จริงอ่ะ แต่ก็ตายอ่ะ
ตอนนี้ผมมีปืนวินเชสเตอร์ แต่ไม่มีกระสุน
เอาเหรอ จริงเหรอนี่ ไม่บอกก็ไม่รู้
ปืนที่ผมถืออยู่เนี่ยยิงนัดเดียวตาย
นัดเดียวตายด้วย
อืมเสียงก็เบาด้วย
ยิงยิงขาก็ตายเหรอ
ทุกส่วน
ทุกส่วนเหรอ
อืมเป็นปืน
ยิงกลวยได้อะ ยิงกลวยละตายไป ยิงกลวยอะ
ตายหมด กูก็ยังบอกว่าทุกส่วนไอ้พี่
ทุกส่วนเหรอ เฮ้ย
วายซอมบี้
มันเห็นกูได้ไง หาอะไรวะ ไม่ยุติธรรม หาเด็ก อย่ามาหากูเลย ต้องไปหาหมอผีมาเนี่ย
ไปทำไม
ไอ้
ซอม
รู้สึกว่าเมือง
สลัดซอมบี้ยังไงอันนี้
เมืองนี้น่าจะมีของเยอะนะ ไม่รู้ดิ บ้าน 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 หลบเข้าไปในบ้าน ปิดประตูนั่นแหละ เยี่ยมมาก ปิดประตู ปิดประตู นั่นแหละ เยี่ยม
เรียอะไรวะ
เอ้ย มาแต่เมื่อไหร่ไอ้หนู
เขาจะรีเซิร์ฟอ่ะพี่
เอารีเซิร์ฟเหรอ ก็ดีอ่ะ กูจะตายแล้วเนี่ย ไปไกลตีนกูดิซอมบี้มึงเนี่ย เฮ้ย ไปไกลดิ เออ ออกมาจนได้ สุดท้ายก็ยังไม่พ้นอ่ะ มันเห็นกูไวจัง กูไม่รู้กูจะไปไหนแล้วเนี่ย ขึ้นได้ปะ ขึ้นได้ครับ
รีแล้วพี่
ดีแล้ว
อืม
สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดอ่ะ มันจะรีถึงไหนอ่ะ
ไม่รู้เลย
ถึงร้อยเหรอ อืมก็คัดก่อนอ่ะกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชม <coughs> แต่ก็ คุณเกมมาสเตอร์ก็ได้เลิกเล่นไปเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ารีใหม่ <coughs> ส่วนคลิปนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรมาฆ่าคนหรือว่าอะไร ผมก็มาศึกษาวิธีเล่น ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกัน ก็อาจจะกากๆหน่อย ไม่กากหน่อย กากเยอะมากเลย อ่ะเราก็มาหาของสักนิดสักหน่อย แล้วก็ แล้วก็ไม่มีอะไร จักรยานขับได้ไหมเนี่ย ขับได้เปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ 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 เออ จักรยานขับได้ด้วย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อ่ะ <laughs> เฮ้ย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  ลงก่อนดีกว่า ลงก่อน ลงก่อน Get out แล้วนี่มีอะไรมา ไม่มีเลยเลย ไปดูข้างในบ้าน เฮ้ย เฮ้ย ปืน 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 เอส เค เอส เออได้ลูกมาอีก อ่า มีอะไร อันนี้คืออะไร ลูกเหรอ ไม่เอาอ่ะ ป่ะป่ะ เราไปกันดีกว่า เจอปืนละ ยังไงก็กลัวซอมบี้อยู่ดีอ่ะ มีปืน ถึงมีปืนก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ ซอมบี้วิ่งเร็ว ปิดประตูไว้เหรอ เฮ้ย เจออันนี้ เอ๊ะ อันนี้เรามีแล้ว อันนี้คือ แม็ก ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ นี่คือยิง นี่คือ water มีน้ำ ซอมบี้ซอมบี้ ลองยิงสักนัดหนึ่ง คงไม่เสียหาย อยากยิงอ่ะ ตายด้วย อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา เฮ้ย อย่าเพิ่ง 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 ฮ่า ได้ยิงซอมบี้แล้ว พาร์ทนี้ก็ได้ฆ่าซอมบี้ก็น่าจะ พอแล้วนะครับ <laughs> คงไม่มีอะไรเยอะนอกจากการฆ่าซอมบี้ ถ้ามันมาเข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็มันไม่เข้ากัน ปิดไม่ได้ด้วย เริ่มชินละ เริ่มชินละ มีบ้านนี้เข้าได้อีกปะ เออ ต้องไปหาบ้านก่อน บ้านที่เข้าได้ น่าจะมีอยู่อะ หรือไม่ก็ต้องตาย อืม หนีเข้าป่าเลยแล้วกัน แต่สองนัดเอาไงดี อ๋อ เป็นแม็ก นึกว่าเลยสองนัด เกือบเกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนกับมีคนยิงนะเนี่ย ก็ลงน้ำ ลงน้ำลงน้ำ เออเออมีคนยิงเออมีคนยิงด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมครับ จบกันที่